สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้มี Serpico ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ร้านช่างเสนอนะครับ ตอนนี้ก็มาดู Serpico คันนี้แหละ เดี๋ยวก็วันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวช่างเสนอจะเอาไปที่ที่บ้านนะครับที่กรุงเทพท่านใดที่สนใจนะครับ หากดูคลิปนี้แล้ว สนใจอยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามาเลยสำหรับ Serpico คันนี้ เปิดราคากันเลย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท Serpico คันนี้แต่งเป็น เอส อี ปี เก้าแปด นะครับ ท่อสไตล์แบบ พี ดี เค นะครับ แล้วก็ชุดสีต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าชุดสีคันนี้เนี่ยเป็นชุดสีที่ยังไม่ได้เก็บงานใหม่ เป็นการ ขายแบบตามสภาพนะครับ ชุดสีก็สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียด อื่นๆเนี่ยนะครับ ป้ายตัวนี้เป็นป้ายสมุทรสาคร ภาษี หกสิบห้า นะครับ ภาษี หกสิบห้า ในรายละเอียดของตัวรถตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นรถจดทะเบียนปี สามสิบเก้า แล้วก็จะมีระบบทำความสะอาดวาล์วนี่มีสายคู่ตัวนี้นะครับ เป็นสายทำความสะอาดวาล์ว โครงยังสวยอยู่ โค้งสวยนะครับ สวิงอาร์มสวย ท่อสไตล์ซึกิกินะครับ ท่อ พี ดี เค สวยเลยนะครับ แล้วก็ ระบบไฟทุกอย่างครบหมด ระบบวาล์วทำงานครบ นะครับ อุปกรณ์เดิมๆยังอยู่ครบหมดเลย มีที่จะต้องแจ้งก็คือมีแค่เรื่องของตัวชุดสีเท่านั้นเองนะครับ ที่ ตัวชุดสีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำใหม่นะครับ ก็ ขายตามสภาพเอาง่ายๆนะครับ คือถ้าทำใหม่มันจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ แต่ไม่ถึงกับ ขี้เหร่ ยังแบบยังพอดูได้อะนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไม่ขี้เหร่เลยซื้อไปนี่คือเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว รถท่อนบนทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเงียบเสื้อตีปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านถามว่า คำว่าตีปอกเนี่ยมันคืออะไร ตีปอกก็คือ เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเสื้อของคาวาซากิเนี่ยเสื้อของ Serpico เนี่ย มันจะคว้านไม่ได้ เพราะหมายความว่าคว้านแล้วก็ใส่ลูกเลยไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการสวมปลอก ซึ่งเป็นปลอกเหล็กนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อลูกใหม่นะครับ ข้อดีข้อเสียถามว่าถ้าทำดีๆ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ตีปอกกับไม่ตีปอกอยู่ที่ช่างนะครับ การใช้งานการ การขี่การอะไรปกติทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงสำหรับ Serpico คันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนึง เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะดูท่อก่อนก็ได้ครับ รถมันจอด รถสไตล์เดิมๆคาบูเดิมอะไรเดิมหมดกรองอะไรมีครบหมดนะครับ นี่ อ่ะระบบไฟนะครับวัดรอบนะ วัดรอบทำงานปกตินะครับ ไม้วัดรอบ น้ำมงน้ำมันความรงความร้อนอะไรตรงนี้ ใช้งานได้ครบหมด นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดเบาะ ให้ท่านผู้ชมดู เวลาขายรถ ก็จะได้เห็นถึงภายในข้างในก็แห้งๆครับไม่มีอะไร บางทีก็ เวลาซื้อรถก็ต้องเปิดเบาะนิดนึงนะครับบางทีถ้าไม่ได้เปิดเบาะเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันสนิมมันกินมันอะไรไหมก็ต้องเปิดให้ดูแล้วก็พวกหูพวกนี้หักไหมก็ต้องเช็คดูให้เรียบร้อยแบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สุดยอด คันนี้ผมว่า ซื้อได้แน่นอน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งเอกสารครบภาษีเต็ม เขียวสีตรงเล่มนะครับสีตรงเอ่อภาษีปีหกห้านะครับไม่เต็มโทษทีภาษีมีนาหกห้านะครับขาดไปไม่กี่เดือนเองก็เอาไปต่อภาษีได้เลยนะครับฝากไว้ด้วย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับเซอร์ปิโก้คันนี้ใครที่สนใจรีบทักมาเลยเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง วันอาทิตย์เดี๋ยวช่างเสนอจะเอารถคันนี้ไปไว้ที่กรุงเทพนะครับใครที่สนใจโทรมาก่อน อาจจะยังไม่ไปถึงกรุงเทพก็ได้โทรติดต่อมาเดี๋ยวจะส่งให้เลยในระหว่างที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ อ่ะต่อไป ผมจะพามาดูรถที่ทำเสร็จแล้วหลังจากที่คลิปนู้นนะครับผม ได้มารีวิวนะตอนนั้นยังขึ้นเป็นแบบโครงอยู่เลยแล้วก็เสื้อนะครับพวกนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับ ที แซด อาร์ ปี สองพัน คันนี้นะครับ ผลงานของช่างเสนอ สุดยอดสวยมาก วันนี้เดี๋ยวตั้งใจใส่เสื้อสีแดงมาขี่รถคันนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> ฟังเสียงกันหน่อยมีน้ำมันไหม มีนะ เดี๋ยวออกไปแว้นได้เลยนะ <laughs> ว้าว เสียงทีแซดมันประมาณนี้เลย เงียบกริบเลย สวยมากครับท่านผู้ชม สวยมาก ผลงานของช่างเสนอนะใครที่ อยากจะให้บิวอยากจะให้ช่างเสนอทำรถให้ก็ ยังไงก็ติดต่อจองคิวมานะครับ ลองโทรมาถามได้เพราะว่าตอนนี้คิวที่แกทำรถอยู่ก็ก็ถือว่าเยอะแหละแต่ก็ยังรับงานได้เรื่อยๆแล้วก็ทยอยส่งงานลูกค้า ใครที่สนใจนะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับช่างเสนอนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอท่ายางนะครับเพชรบุรีอยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับขี่รถมาถ้ามาจากกรุงเทพเลยไฟแดงมานิดเดียวแล้วก็เลยปั๊มปตทมาจะมีป้ายหลงรักนาอยู่ข้างบนนี้นะครับจุดสังเกตใครที่จะมานะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาคุยรายละเอียดกับพี่แกได้เลยนะครับเป็นกันเองมากแล้วก็เป็นช่างที่ทำรถไม่มีหมกแน่นอนนะครับทำยังไงทำดีทำอะไรก็ ช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์เพราะว่าผลงานของแกที่ผม เอ่อได้เคยมารีวิวแล้วก็รวมเอาเอาเอารถแกไปขายนี่คือลูกค้าประทับใจทุกคนนะครับ การันตีได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะให้ช่างเสนอปั้นรถให้บิวรถให้ก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ ในส่วนของ มีคันไหนอีกไหม
สองคันข้างหน้าพี่
สองคันข้างหน้า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเหรอ
ได้ไม่ได้
<laughs> อาร์ ซี
ครับผม
อ๋อได้ข่า ได้ข่าวมาว่าจะมีคนมาดู
ได้วันอาทิตย์มา
วันอาทิตย์บอกว่าจะเอาทั้งสองคันเลยแต่ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับก็ยังเปิดโอกาสอยู่ตราบใดที่ยังไม่ได้โอนเงินมัดจำเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้ปิดการขายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อย คันนี้ เป็น อาร์ ซี ตัวป้ายแบบเป็นป้ายเป็นป้ายนูนออกมานะครับเป็นตัวรุ่นเก่าเลยสมัยนั้นผมใช้คันนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Suzuki Crystal นะครับตัวนี้เป็นสตาร์ทมือด้วย อาร์ ซี เท่าไหร่นะ
สิบเก้าห้าพี่คันสิบสอง
สิบเก้าห้า
คันนั้นสิบสอง
สิบสอง หมื่น
สอง
คริสตันเนี่ยนะ
ภาษีหกสี่สตาร์ทมือด้วย
ภาษีหกสี่คริสตัน ราคาหมื่นสอง ทำไมมันถูกจัง
สภาพมันไม่ไม่ไม่อ่ามีตำหนิ นี่
อ่ามันมีตำหนิมันมีตำหนิแต่ราคานี้ถูกมากเลยนะครับเอาไปซื้อเอาไปเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย ส่วนตัวนี้ราคาหนึ่งเก้าห้านะครับแถมระเบิดปิงปองลูกหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับใครที่สนใจนะ อาร์ ซี ตรงนี้รวมไปถึงสปิโก้คันนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวมาทำบุญ ร้านที่พี่ร้านพี่เสนอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ก็เดี๋ยวตอนเย็นนี้จะไปปล่อยคลิปนะครับใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ